บายดีพี่น้องบ่สู่คนน้องสบอนจ้า ส่งน้องฝนกันค่ะ ฝนเอาหวัดดีหน่อย
สบายดีจ้า
เดี๋ยวบ่ทันได้เห็นอยู่ทำไม
สบายดี
เห็นยังเอา หวัดดีดิใหม่ๆ
สบายดีจ้า
สำบายดีจ้าคนครับ <laughs> อะไรไงปากเงี้ยเงี้ยอยู่เป็นอะไรล่ะ ฮะ เนาะ คนว่าค่ะคนว่า เบาๆเนี่ย คุณไงสิเพิ่น เห็นข่อยขี่มอไซค์มาส่งเพิ่น
โอ้ยรถจับอีกเห็นเอาเร็วไหม
คุณไงกุ๊บเลยพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหอนหัว
ไปก่อนแล้วพอดี
ทางไปสวรรค์แม่เนาะ ไปสวรรค์นี่สิไปนรกพุ่น ไปสวรรค์ในนรกน้องฝน
นู่นประเทศคือว่าขอลาดยางมาลงด้วย
มาแม่นนรกแน่นหลายเพราะยันอ่านเนว่าเพราะยันน่ะ ลูกพญาเคีย ต้นมะพร้าวสี่ต้น
เด็กของพี่นาดูได้ว่าลอยแมวขึ้น ยกเลย
อืม
เสือโค
แล้วโคกนะ โลกขอเหรอ เด็กจ้า6 โมงกว่า 6 โมงกว่าๆค่ะถึงโรงเรียนแล้วนะคะโรงเรียนบ้านใหม่ฉมอกเหมือนเดิม ดูสาวๆเดินนะคะ ดูสนามโรงเรียนนะคะ มาเจอบ้านหลังนี้อีกแล้วนะคะ ก็ ช่วงนี้ใช่ไหม
ลูกเป็น
มาแล้วสาวๆเนาะเดินกันเป็นแถวมาน่ะ
อันนั้นคือว่า
เออว่านุ่มๆแต่
อยู่เรื่องประมาณ
อันนี้หนุ่มๆค่ะเดินร้อยๆมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เงินน้อยยังค่ะ
สวัสดี
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปโรงเรียนแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า